ในส่วนของ Standard SAP B1 นะคะ ก่อนที่เราจะทำการ Confirm Order ได้ ระบบจะมี Pop up หน้าจอ Batch Number Selection มาให้เราเลือกว่า ครั้งนี้เราจะตัดด้วย Lot หรือว่า Batch Number อะไรนะคะ ซึ่งการเลือกข้อมูล Lot Number ในระบบจะสามารถเลือกได้ 2 วิธีก็คือ step แรกเลือกแบบ Manual อย่างเช่น รายการแรกระบบบอกว่า ตอนนี้มีอยู่2 Lot Number นะ เราจะ move lot ไหนออกไปส่งให้ลูกค้า เราสามารถเลือกในแต่ละช่องที่ select quantity ได้นะคะ จากนั้น step ถัดมาก็คือ กรณีที่เราไม่ได้เลือกแบบ manual เราต้องการให้ระบบ Auto Select แบบ FIFO ให้ได้นะคะ ซึ่งในกระบวนการแรกนะคะ priority แรกก็คือระบบจะ FIFO จากวันที่ admission date เข้ามาก่อน ก็คือเรามีการรับของเข้ามาวันไหนในระบบเราระบบจะ FIFO ให้ตามนั้นก่อน แต่ถ้าหากว่าเราบอกเราอยากให้ระบบ FIFO ให้ตามวันที่ผลิต เราจะต้อง double click สังเกตตรงช่อง manufacturing date อะค่ะ ถ้าเรา double click บนหัวคอลัมน์ของเขา แล้วเรากด FIFO อีกครั้งหนึ่ง ระบบก็จะ FIFO ให้ตามวันที่ผลิตนะคะ สังเกตว่าเวลาที่เราเลือก lot number แล้วอะค่ะ ข้อมูลตรงช่องที่เป็น total need เขาจะถูก move มาไว้ที่ total select ตอนแรกต้องการ 10 ชิ้น เราเลือกแล้ว 10 ชิ้น นั่นหมายความว่า SAP Standard เวลาที่เราจะเลือก lot number เราต้องเลือกทีละรายการ รายการแรกเลือก lot number เรียบร้อยแล้ว ก็ต้องเลือก lot number ของรายการที่ 2 ก็มาเมื่อคลิกรายการที่ 2 แล้วก็เลือกอีกรอบหนึ่งนะคะ เช่นเดียวกันหน้า issue for production ก็คือหน้าจอนี้จะเป็นการตัดสต็อกเหมือนกัน แต่จะเป็นการตัดสต็อกใน process ของการผลิต ไม่ว่าจะเป็น material packaging ต่างๆนะคะ ซึ่ง step การเลือก batch ที่จะมาตัดสต็อก ระบบก็มี 2 แนวทางเหมือนกัน ก็คือแบบ manual กับแบบ auto เช่นเดียวกันเหมือนหน้าจอ Delivery เลย ทีเนี้ยด้วยตรงนี้นะคะ เราจะเห็นว่า Standard ของ SAP B1 ค่อนข้างที่จะ provide ไว้ให้แล้วแหละว่าเรามี Auto Select นะ Auto ตาม Manufact ก็ได้ Auto ตาม Admin Date ก็ได้ เพียงแต่ว่าข้อจำกัดของเขาก็คือ เราจะต้องเลือก Auto ทีละรายการ ถ้าในครั้งครั้งนั้นเราบอกว่าเราจะตัดสต็อกประมาณ 20 รายการ เพื่อเอาไปส่งให้กับลูกค้า แปลว่าเราต้องคลิกรายการที่ 1 เลือกก่อน รายการที่ 2 เลือกก่อนทีละครั้ง อันนี้ก็คือจะเป็นข้อจำกัดหลักของ SAP B1 Standard นะคะ